สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งวันนี้พามารู้จักกับแขวงเชียงขวางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปปลาวค่ะเชียงขวางนี้เป็นแขวงหรือว่าเมืองที่อยู่ทางเหนือของลาวนะคะซึ่งจะติดไปทางเวียดนามดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยค่ะเวลาที่เรามาที่นี่เราก็จะมีทั้งคนพื้นเมืองคนเมืองเชียงขวางแท้ๆนะคะแล้วก็ใช้ภาษาลาวในการสื่อสารรวมทั้งบางแห่งเหมือนกับโรงแรมที่พักที่ที่ฉันไปพักมานะคะมีแต่พนักงานที่พูดภาษาเวียดนามแล้วก็ส่วนใหญ่แขกที่มาพักก็จะเป็นชาวเวียดนามนะคะแล้วบรรดาร้านค้าร้านรวงต่างๆในเมืองเชียงขวางเองก็จะพบปะผู้คนค่ะก็จะมีทั้งเวียดนามมีลาวแล้วก็คนไทยอย่างเราเนี่ยก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะคะรวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยเชียงขวางเป็นเมืองแห่งหนึ่งซึ่งเป็นตำนานของความเจ็บปวดในยุคสงครามแล้วก็เกิดการทิ้งระเบิดลงที่นี่หลายต่อหลายครั้งค่ะ เมืองเชียงขวางนี้เป็นดินแดนแห่งหนึ่งค่ะที่เป็นที่ตั้งของ กองทัพลาวนะคะดังนั้นเมื่อมีฐานที่มั่นของผู้นำกองทัพลาวอยู่ที่นี่จึงไม่แปลกใจเลยที่เวลาที่มีสงครามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ทหารอเมริกันส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดจึงเจาะจงที่จะปูพรมทิ้งระเบิดกว่าสามล้านตันลงที่นี่ทุกๆห้านาทีความเสียหายที่สะสมไว้ตั้งแต่ครั้งนั้นจนถึงบัดนี้หลายสิบปีผ่านมาก็ยังคงสร้างความเจ็บปวดทำให้คนเสียชีวิตทั้งในระหว่างที่ทิ้งระเบิดนั้นรวมไปถึงระเบิดที่ยังไม่ทำงานที่อันตรายมากที่สุดก็คือระเบิดประเภทบอมบี้หรือว่าที่ มีเปลือกนะคะแล้วก็พอทิ้งลงมาปุ๊บก็เปลือกแตกออกกระจายออกเป็นบอมบี้ลูกเล็กๆนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในเรือกสวนไร่นาแล้วก็ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่เมืองเชียงขวางจนถึงทุกวันนี้ยังคงมีคนที่ล้มตายจากการไปเหยียบกับระเบิดมีเด็กๆที่ไม่รู้เท่าทันคิดว่าระเบิดที่เรียกว่าบอมบี้นั้นซึ่งมีลักษณะคล้ายผลไม้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่อันตรายก็ไปหยิบจับมาเล่นระเบิดสร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจนถึงปัจจุบันนี้นะคะหลายๆประเทศเข้ามาให้ความร่วมมือรวมถึงองค์กรระดับสากลหลายๆองค์กรก็เข้ามาจัดตั้งโครงการเก็บกู้วัตถุระเบิดค่ะดำเนินมาตั้งแต่ราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่มีข้อมูลว่า จนถึงปัจจุบันเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ สามารถเก็บกู้วัตถุระเบิดได้เพียงร้อยละ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ยังไม่ถึงร้อยละหนึ่งเลยค่ะ กับระเบิดแล้วก็มัจจุราชที่ยังฝังอยู่ในดินที่เมืองเชียงขวาง นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ กลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว แล้วก็คนที่อยากจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากจะเรียนรู้อันตรายจากสงครามค่ะ เวลาที่เราเข้าไปในเมืองนะคะ ถนนหนทางต่างๆ ดิฉันสนใจว่ามี ร้านมีธุรกิจที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นบริษัทรับเก็บกู้วัตถุระเบิดโดยตรง เกิดขึ้นหลายร้านค่ะ ดังนั้นเวลาที่ไปแถวตลาดในเมืองเชียงขวางเราก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ นี่ก็คือผลพวงที่เกิดขึ้นจากสงคราม แล้วก็ความเจ็บปวดที่ยังคงฝังอยู่ที่นี่ค่ะ และนี่ก็คือเมืองเชียงขวางของสปป.ลาว และการเรียนรู้เรื่องราวบางแง่มุมของความเป็นเพื่อนมนุษย์ระหว่างกันนะคะ สามารถที่จะมาท่องเที่ยวกันได้ค่ะ เพราะว่าเดินทางมาสะดวกมากๆเลยนะคะ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ เข้าไปพูดคุยกันต่อได้ในสื่อสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอ สวัสดีค่ะ